ดำ เชิญปรึกษาได้ที่ ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร 2520633 2557767 2545888
สนับสนุนรายการโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงของต้นแบบทุนมนุษย์นะครับแล้วก็เราเอา3ช่วงมารวมกันนะฮะเพราะว่าเราจะมีช่วงของทุนมนุษย์สร้างได้ด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีของท่านดร.สุชิตผลเจริญนะครับเพื่อวันนี้อาจารย์ดร.สุชิตนั้นท่านมีภารกิจเรื่องเร่งด่วนนะครับแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันความรู้สู่สังคมไว้ว่าในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้มีโอกาสไปสัมผัสกับองค์การหลากหลายนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมแล้วก็สถานีทุนมนุษย์เนี่ยนะครับก็ไปรังสรรค์ผลงานต่างๆนะครับให้เกิดขึ้นกับภาคีเครือข่าย ซึ่งขณะนี้เองเนี่ยเราได้มีระยะเวลาในการวางแผนไว้จนถึงสิ้นปีนะครับโครงการดังกล่าวเบื้องต้นเนี่ยนะครับจะมีอยู่3เรื่องหลักๆเนี่ย สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีนะครับได้มีการอนุเคราะห์ให้สถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมแล้วภาคีเครือข่ายนะครับมารับผิดชอบโครงการเรื่องของการเสริมสร้างสุขภาวะในองค์การนะครับในจังหวัดปทุมธานีเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามีอุตสาหกรรมซึ่งเป็นโรงงานต่างๆในการผลิตเนี่ยนะครับมากกว่า 3,029 บริษัทนะครับแต่ละบริษัทเนี่ยก็พยายามรังสรรค์กิจกรรมต่างๆหลากหลาย หลักๆก็คือเรื่องของทำอย่างไรให้องค์การเราเนี่ยนะฮะคนที่อยู่นั้นมีความสุขสูงสุดนะครับเขาเรียกว่าหลักในการดำเนินการบริหารจัดการ8ประการนะครับตรงนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากทางสสส.คือสำนักงานเสริมสร้างสุขภาวะในองค์การนะครับซึ่งอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านมนาผลซึ่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีแล้วก็กรรมการบริหารนั้นเนี่ยนะฮะพยายามให้เราเนี่ยเข้าไปผลักดันนะครับอย่างน้อยภายในระยะเวลาประมาณ3ปีเนี่ยเราจะต้องมีองค์การต้นแบบ นะครับองค์การต้นแบบตรงนั้นเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีเรื่องของความสุขเขาเรียกว่าเป็นโครงการ Happy Workplace นะครับแล้วก็พยายามรังสรรค์กิจกรรมต่างๆหลากหลายให้เกิดขึ้นกับผู้ใช้แรงงานหรือว่าบุคลากรที่มีความสำคัญยิ่งกับองค์การ นะครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์ที่แล้วอีกเช่นกันนะครับสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมแล้วก็ สถานีทุนมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับมีโอกาสไปบรรยายร่วมกันนะฮะกับทางคณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานตรงนั้นเนี่ยนะครับได้รับเกียรติจากทางท่านรองอธิการบดีนรินทร์นะครับซึ่งเป็นรองอธิการบดีดูแลเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครนะครับท่านให้ไปรังสรรค์ผลงานเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาทีมงานกับเรื่องของการฝึกคนซึ่งยึดถือหลักการว่าเรื่องของการบริหารจัดการให้คนเป็นศูนย์กลางคือนักศึกษานะครับในวันนั้นเนี่ยจะมีคณาจารย์นะครับก็มีทั้งผู้ทรงคุณวุฒิด้วยผู้บริหารด้วยนะครับแล้วก็บุคลากรในสถาบันการศึกษานะครับ เขาอยากจะรู้ว่ากระบวนการการถ่ายทอดการสอนเนี่ยนะครับจะเน้นเรื่องการปฏิบัติในการสอนงานก็ดีในการอบรมปฐมนิเทศหรือว่าสอนนักศึกษาก็ดีเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับมันมีความหลากหลายไม่ยากหรอกครับจริงๆแล้วหลายคนในวันนั้นเนี่ยนะครับสนุกกันมากในหนึ่งวันเต็มๆเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นโครงการเชิงปฏิบัติการเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผมยึดหลักแค่3ประการเท่านั้นประการแรกเขาบอกว่าคนเราจะเป็นเบ้าหลอมสู่สังคมโดยเฉพาะเรื่องเยาวชนหรือตัวนักศึกษาแล้วเนี่ยความเป็นครูคือครูเนี่ยหรืออาจารย์เนี่ยต้องไม่ยึดติดนะครับต้องสามารถเรียนรู้แบ่งปันต่างๆกับลูกศิษย์เราได้นะครับเสมือนกับลูกศิษย์เป็นศูนย์กลางด้วย ตามพรบการศึกษาก็ระบุอยู่แล้วนะครับว่าทำอย่างไรจะให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางหรือสร้างความสำคัญกับเขาตรงนั้นแหละครับที่ผมเองเนี่ย1วันเต็มเนี่ยก็คิดตลอดเวลาแล้วจะทำอย่างไรเพราะว่าเราถือว่ากระบวนการของเราโดยเฉพาะสถาบันพัฒนาทุนสังคมเนี่ยถือว่าเป็นเบ้าหลอมเป็นเบ้าหลักนะครับในการฝึกคนในการที่จะให้แรงจูงใจสำหรับคนเรียกเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเนี่ยนะครับทำอย่างไรสำคัญยิ่งนะฮะที่ผมเห็นนั่นคือกระบวนการการสื่อสารที่เป็นหลักสำคัญมากเลยนะครับครูบาอาจารย์หลายท่านเนี่ยก็ยังยึดกรอบกับเรื่องของระบบเดิมๆนะครับอาทิเช่นการเรียนปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่มองเฉพาะเรื่องการสั่งการสอนอย่างเดียวเท่านั้นแต่เขาพยายามจะให้คนนั้นหรือนักศึกษาเราคิดได้ คิดแล้วนะครับไม่พอนะครับจะต้องให้มีการแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับเรามีกิจกรรมเสริมแล้วก็ให้คณาจารย์ทั้งหมดนะทำตุ๊กตาตัวอย่างและแบ่งปันความรู้นะครับแล้วก็กรอบทั้งหมดเนี่ยจะมาติดอยู่ที่ประมาณ3ประเด็นนั้นประเด็นแรกนะครับง่ายๆเลยนะครับเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่ครูบาอาจารย์หรือเบ้าหลอมทางสังคมเนี่ยจะต้องเป็นต้นแบบให้ได้เนี่ยประเด็นแรกก็คือคุณจะต้องมีลักษณะของผู้ให้ นะครับซึ่งคำว่าผู้ให้ตรงนี้เนี่ยสำคัญจริงๆนะครับก็ถือว่าให้ความรู้ให้ความคิดให้ความเป็นกันเองให้ความมีใจนะครับและสำคัญก็คือเราพยายามมองว่าลูกศิษย์เราเนี่ยคือเป็นทั้งลูกและศิษย์นะครับกรณีการให้เนี่ยเป็นถึงเป็นจุดสูงสุดของกระบวนการทางความรู้ความคิดและการถ่ายทอดนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เราเห็นกันอยู่ประจำนะครับทำอย่างไรเราจะเป็นผู้รับ งงใช่ไหมครับอย่างน้อยคือนักศึกษาที่เรียนกับเราเนี่ยเขาเองก็อยากจะแบ่งปันความรู้และแลกเปลี่ยนกับเรา ต่างคนต่างรับซึ่งกันและกันนะครับในบทบาทหน้าที่ของครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะต้องมีกระบวนการแห่งการรับได้ด้วยนะครับคือรับในความเข้าใจของเขาว่าเราจะปฏิสัมพันธ์อย่างไรต่อนะครับ ประเด็นถัดไปนั้นเนี่ยเท่าที่ผมเห็นแล้วก็สัมผัสได้อย่างชัดเจนก็คือรับ รับผิดชอบครับ เมื่อเรามีโอกาสเรียนการเรียนรู้ครูบาอาจารย์มีโอกาสที่ต้องสอนต้องสั่งนะครับมีโอกาสที่ต้องถ่ายทอดความรู้ไป นักศึกษาก็เช่นกันครับเมื่อมีการมาเรียนหนังสือแล้วตั้งใจจะมาเรียนแล้วนะตัดใจจะมาเรียนที่นี่แล้วเนี่ยความรับผิดชอบเลยเป็นเรื่องใหญ่ทำอย่างไรคุณจะเรียนแล้วให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับอันนี้คือ2ภาษาระหว่างครูบาอาจารย์กับศิษย์นะครับตรงนี้นะฮะที่เป็นแบบเรียนส่วนหนึ่งที่ในวันนั้นของคณะทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเนี่ยนะครับพยายามแบ่งปันความรู้ความคิดโดยเฉพาะว่าเรื่องของการรับ ผิดชอบสำคัญคือการให้ นะครับเดี๋ยวเราจะมีอีกบทบาทหนึ่งนะครับซึ่งเราได้รับคำว่าลูกและศิษย์ นะครับจากอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งมีความสัมพันธ์กับผมมากนะครับก็คือท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะครับอาจารย์ดารัตน์วิริยะกุลวิภาตกลับนะครับท่านให้ความอนุเคราะห์กับทางสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามเราหลายครั้งนะครับแล้วผมเองก็เป็นศิษย์ที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาด้วยได้รับโอกาสจากทางอาจารย์ดารัตน์กับทางคณะผู้บริหารนะครับให้มีโอกาสไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาโดยเฉพาะเรื่องหลักสูตรว่าเรื่องของปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการพัฒนาองค์การ ตอนนี้มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเนี่ยมาเปิดอยู่ที่ซอยทองหล่อแล้วนะครับจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเนี่ยอยู่ที่นครสวรรค์นะครับเรามีบทเรียนว่าเรื่องของการเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาโดยเฉพาะหลักสูตรปริญญาเอกที่นั่นนะครับแล้วก็ผมชื่นชมแล้วก็มีความประทับใจอย่างสูงยิ่งเลยเนื่องจากได้มีโอกาสไปสัมผัสแล้วเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่มีภูมิความรู้สูงมากสำคัญยิ่งก็คือพยายามแบ่งปันความรู้ประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนนะครับได้ทั้งวิชาการได้ทั้งการเรียนรู้สำคัญยิ่งนะฮะได้เพื่อน เขาเพื่อนตัวนี้เลยกลายเป็นเบ้าหลอมของสังคมอย่างซึ่งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นพยายามบอกว่าเราจะต้องได้ทั้งความรู้ได้ทั้งมิตรแล้วก็แบ่งปันสู่สังคมผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาที่สำคัญยิ่งในวันนั้นเนี่ยนะครับก็คือท่านผศ.ดร.สุทิน นพเกตนะครับต้องขอชื่นชมแล้วก็ผมมี VTR สั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นมาของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะครับอยากแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับโดยเฉพาะสมาชิกของรายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีชุมชนครับงั้นช่วงนี้เราไปติดตามบทบาทหน้าที่ความเป็นมาเป็นไปของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาครับ
สู่อ้อมอกแห่งเจ้าพระยา
ด้วยปณิธานมุ่งมั่นของคุณพ่อจรูญและคุณแม่หทัยสิริวิริยกุล ผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทธุรกิจอุตสาหกรรมระดับโลกในเครือไทยเอกลักษณ์ อาทิเช่นโรงงานน้ำตาลเกษตรไทยซึ่งเป็นโรงงานน้ำตาลที่มีกำลังผลิตสูงที่สุดในโลก โรงงานน้ำตาลรวมผลอุตสาหกรรมนครสวรรค์ โรงงานน้ำตาลไทยเอกลักษณ์ บริษัทร่วมทุนคลังสินค้านครสวรรค์จำกัด โรงแรมแกรนด์วิษณุพลาซ่า บริษัทสยามพีพีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด โรงงานเยื่อกระดาษ Environment Pulp and Paper ซึ่งเป็นโรงงานเยื่อกระดาษจากชานอ้อย ที่มีกำลังผลิตสูงที่สุดในโลก บริษัทเอกรัฐพัฒนาจำกัด บริษัท SI Property จำกัด บริษัทเอกผลจำกัดเป็นต้น และผู้ก่อตั้งโรงเรียนในเครือวิทยาลัย ในการสร้างบุคลากรเข้าสู่เครือข่ายธุรกิจ รวมทั้งการมุ่งให้โอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนในภูมิภาค เพื่อสืบสานการศึกษาจากระดับอนุปริญญาของโรงเรียนในเครือวิทยาลัย สู่ระดับปริญญาตรี และสูงกว่าปริญญาตรี ตามความศรัทธาและคำเรียกร้องจากชุมชน มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกของภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน จึงก่อกำเนิดขึ้น ณ จังหวัดนครสวรรค์ ในนาม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา มหาวิทยาลัยของคนภูมิภาค เพื่อสร้างคนระดับสากล นับตั้งแต่ปีการศึกษา 2541 เป็นต้นมา ภายในอาณาจักรวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ในเนื้อที่นับพันไร่ ริมถนนพหลโยธิน อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์
มาสู่อ้อมอกแห่งเจ้าพระยา ขอบุญใดนะ มาพบ
นับเนื่องแต่บัดนั้นเป็นต้นมา มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ซึ่งมีดร.จินวิภาตกลัด อดีตผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้ทรงคุณวุฒิในวงการต่างๆ ทั้งในระดับชาติและในท้องถิ่น เป็นอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรทุกคนของมหาวิทยาลัย ก็ได้สืบต่อตำนานการศึกษาเพื่อปวงชน ในการสร้างบุคลากรผู้ทรงความรู้ ทรงความสามารถ และทรงคุณธรรม เพื่อเป็นหลักแห่งตนและครอบครัว ในการดำรงชีวิตด้วยความสุข ทั้งเป็นผู้สามารถจักนำและหนุนในการก่อคุณประโยชน์แก่สังคม ประเทศชาติ และมวลมนุษยชาติ
ที่เคยพูดที่ดวง เพื่อสืบสานศาสนาบุญ
ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา เปิดดำเนินการสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ประกอบด้วย คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยว คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์มัลติมีเดีย คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ คณะนิติศาสตร์ สาขาวิชานิติศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ สำหรับบัณฑิตวิทยาลัย ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต เปิดดำเนินการสอน หลักสูตร รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา รัฐประศาสนศาสตร์ หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน ระดับปริญญาเอก เปิดดำเนินการสอน หลักสูตร ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาบริหารการพัฒนาองค์การอีกด้วย
มาเป็นน้องพี่เพื่อนร่วมชีวา ตั้งใจศึกษาหมายพัฒนาชาติ
สุขกันเรา กับ MK ไงชอบกินอะไรก็ไป MK ดีกว่า สุขไปสุขมัน แล้วแต่ลีลาสุขกันนักหนาทุกคำเรากินกัน สุขกันทุกคน ที่ MK ไง แล้วแต่สไตล์กิน MK ชื่นบาน จะแบบของใคร ก็ใจสำราญสุขสุขเป็นล้านมีทุกวันที่ MK
25 ปี MK ความสุขความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ประตูน้ำโพลีคลินิกโทร 2520633 2557767 2545888
โครงการพิเศษไอซีสถาบันรัชภาค ปรัชญาและปณิธาน มุ่งสร้างสรรค์นวัตกรรมจากประสบการณ์บริหารธุรกิจ วิสัยทัศน์ โครงการพิเศษไอซีสถาบันรัชภาค มุ่งผลิตนักบริหารให้เป็นคนดีมีคุณธรรม และมีความรับผิดชอบต่อสังคม
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ประตูน้ำโพลีคลินิกโทร 2520633 2557767 2545888
สนับสนุนรายการโดย
ท่านผู้ชมครับเราจะเห็นได้ว่ามหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเนี่ยนะครับเป็นเบ้าหลอมในการ อบรมสั่งสอนแล้วก็เป็นสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศและระดับโลกเลยนะครับสำคัญยิ่งนะครับในรุ่นของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาปัชญดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารพัฒนาองค์การรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นที่6นะครับซึ่งเปิดดำเนินการและสอนอยู่ที่ซอยทองหล่อก็คือตึกลิเบอร์ตี้เก่านะครับ สมาชิกในรุ่นนี้เนี่ยนะครับแต่ละท่านไม่ธรรมดาเลยครับอาทิเช่นนะครับ คุณเจอามิงตัวอาหยงนะฮะถ้าเกิดว่าหลายท่านคุ้นชื่อเนี่ยก็คือเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ท่านเป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะครับท่านนี้เป็นคนที่มีความรู้ความคิดหลากหลายนะครับอีกท่านหนึ่งที่น่าชื่นชมฮะคุณเจริญจิตบรรจงฮะท่านนี้ก็เป็นเอกอัครราชทูตฝ่ายพาณิชย์นะครับยังไม่พอนะครับในมือผมนี่ยังมีพันตำรวจโทสุภมงคลถนอมนิ่มนะครับท่านนี้มีความเชี่ยวชาญมีความรอบรู้หลากหลายเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับยังมีว่าที่พันตรีชัยวัฒน์รวิโรจนวงศ์นะครับท่านนี้เป็นนักวิชาการแรงงานชำนาญการนะครับของกระทรวงแรงงานนะครับ คุณเจนศักดิ์วิชาวุฒิพงศ์นะครับท่านนี้ก็เช่นกันครับเป็นวุฒิสภาคณะกรรมการทรัพยากรนะครับเลขานุการคณะประจำกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ยังมีคุณวาริยาม่วงเกลี้ยงนะครับท่านเองท่านเป็นประธานชมรมกวาดวัดจังหวัดจันทบุรีนะครับท่านสิทธิพรเขาอุ่นนะครับท่านนี้เองเป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็เป็นนักบริหารแรงงานสัมพันธ์ตัวยงเลยของสังคมไทยผมประทับใจท่านนี้ครับพระมหาอรุณเฮียงหมนะฮะท่านเองเนี่ยท่านเป็น คณาจารย์และเป็นหัวหน้าภาควิชา รัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับท่านเองก็มาแบ่งปันความรู้แล้วก็มาเรียนรู้ที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเพื่อนๆอีกหลากหลายเลยนะครับท่านสุภกิจสุรจิตตราพรนะครับยังมีท่านพระมหาพิมลคุณพิทักษ์ด้วยนะครับ อีกหลายท่านเลยนะที่มีอยู่ในมือผมเนี่ยฮะคุณสจีพันธ์แสงอ่อนด้วยนะครับยังไม่พอยังมีท่านสมนึกเพชรช่วยท่านนี้ผมสัมผัสได้นะครับท่านเองท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาผู้ช่วยเกษตรจังหวัดปทุมธานีครับแล้วก็ยังมี พี่ชายที่รักผมอีกท่านหนึ่งนะท่านสมศักดิ์นะครับชาติสุข สิริเดชนะครับท่านเป็นนักวิชาการหัวหน้าฝ่ายการศึกษานะครับ หลากหลายเลยครับยังมี ผู้นำองค์การส่วนตำบลนะครับ คุณธนากรชาวแกรงนะครับก็มาเรียนด้วยนะฮะยังมีท่านผู้ช่วยอธิการบดีนะครับจากมหาวิทยาลัยทองสุขนะครับอาจารย์อรรถพลอาสาเอื้อนะครับยังมีท่านสิทธิชัยนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดดีโบรนะฮะแล้วก็ นวระทาสุวรรณนะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับแล้วก็มีผมเป็นประธานฝ่ายงานประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาพยายามแบ่งปันความรู้สู่สังคมหลากหลายนะครับตอนนี้ยังมีควันหลงเกี่ยวเรื่องของวันแม่อยู่นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสไปสัมภาษณ์นะฮะต้นแบบทุนมนุษย์ แล้วผมถือว่าเป็นเบ้าหลอมของสังคมไทยอีกรูปแบบนึงก็คือเป็นคุณแม่ของคุณพชดลกลาเมฆนะครับท่านนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญยิ่งมีบุตรด้วยกันประมาณ4ท่านนะครับท่านเองเป็นคนศรีสะเกษนะครับผมได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์จากผู้หญิงคนนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นควันหลงหลังจากวันแม่ที่เราผ่านมาประมาณวันหนึ่งเนี่ยนะครับและผมถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติมากที่คุณแม่เทียมเนี่ยนะครับได้ความอนุเคราะห์กับทางสถานีทุนมนุษย์โดยเฉพาะรายการเก่งยกกำลังสามนะครับเดี๋ยวเราลองติดตามดูนะครับว่าคุณแม่เทียมนั้นมีบทบาทในการสอนลูกโดยเฉพาะคุณพชดลกาลเมฆอย่างไรทำให้เขาประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ขนาดนี้นะครับลองติดตามชมบทบาทของคุณแม่เทียมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์นะครับอยากพาทุกท่านมานำพาให้รู้จักกับวันครอบครัวซึ่งอีกไม่นานเนี่ยนะครับเป็นวันที่มีความสำคัญมากกับสังคมไทยเรานะครับแล้วก็จางหายไปพอสมควรนะครับแต่เราอยากจะมีการย้ำเตือนโดยผ่านรายการโทรทัศน์รายการเก่งยกกำลังสามของเราซึ่งถือเป็นต้นแบบในการทำนุบำรุงรักษาประเพณีการปฏิบัติของสังคมไทยนั่นคือวันแม่แห่งชาติครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าวันนี้เรามากันไกลนิดนึงก็คือเรามาถึงจังหวัดที่ติดขอบชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเรามีเรื่องมีราวใหญ่โตมากมายเลยครับนั่นคือศรีสะเกษครับแล้วก็ที่เรานั่งอยู่ขณะนี้คือ บ้านของคุณพิชรดกาเมฆกับคุณแม่เทียมครับนั่งอยู่กับผมแล้วนะฮะคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับเรามีโอกาสมาสัมภาษณ์คุณพิชดลกับทางคุณแม่เทียมนะครับซึ่งคุณแม่เทียมนี่ก็เป็นมารดาโดยแท้จริงของคุณพชดลกาเมฆหรือที่เรารู้จักกันก็คือช่างเลี่ยมที่อยู่มีนบุรีนะครับแล้ววันนี้เองภารกิจของสถานีทุนมนุษย์สถานีเก่งยกกำลังสามเราก็คือจะต้องไปนำพาความรู้ความคิดให้กับบริษัทกลุ่มกิจเจริญกาเมนที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับคุณแม่ครับถ้าที่ผมทราบนี่คุณแม่ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
64จ้ะ
64แล้วก็มีบุตรกี่คนครับคุณแม่
4 คน
4คนคุณพชดลนี้
เป็นคนที่สาม
เป็นคนที่ 3ตอนช่วงวัยเด็กเนี่ยอยากให้แม่เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเขาเป็นคนยังไงบ้างครับ
จ้ะ เป็นคนน่ารักถ้าไปตรงไหนก็มีค่ะรัก น่ารักจริงๆลูกไม่ต้องมาทำงานนะแม่ไม่ต้องทำนาหรอกแม่ดอกแม่ลูกไปหาทำงานต่างหากนะ
ครับ ครับ
ว่า เธอนี่รูปหล่อมาก แล้วก็ไปอยู่ที่เมืองทำงานก่อนนะ
ครับ
แม่นาไม่ค่อยไปหรอก
อืม
แต่ว่าที่นี่เขาก็ได้ งานดีแล้วเขาก็ไปกรุงเทพ
ครับ
แม่ก็ไปเยี่ยมเขาก็ทำงานกับเถ้าแก่เขาอยู่แต่ไม่ได้ตัวเจ้าของเองหรอก
ครับ กี่ปีแล้วแม่จากวัยเด็กไปถึงกรุงเทพเป็น 20 ปี
นานแล้วเนาะ
20 กว่า
20 กว่าปีครับ แล้วปัจจุบันนี้คุณแม่28 ปีแล้วคุณแม่ที่นี่ทำอะไรยังไงครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
ออกไปนาแล้วก็ถอนหญ้าถอนอะไรทำจิ๊กๆจอกๆไปตามภาษาเนาะออกกำลังกาย
อืม ครับ ครับแล้วในบริเวณหมู่บ้านเรานี่ทำส่วนใหญ่อาชีพอะไรครับ
ทำนา
ครับ
โอ้จ้ะ
แล้วก็ตอนที่คุณพระเจ้าไปอยู่ที่นู่นเนี่ย
แกก็
ได้ ไปคุณแม่ผลักดันให้ไปที่นู่นเลยหรือว่าไปเขาเองเนี่ย
แม่ให้ไปเอง
ครับ
ตอนแรกจะให้เขาบวชเรียนแต่เขาไม่บวชเรียนเขาจะไปทำงานก็ให้ไปทำงานตามเลยลูกนะ
ครับ อ๋อ
แม่คนนี้
ครับ
ลูกอยากไปไหนก็เชิญ
อ่า
แม่ไม่ว่า
ครับ
บ้านแม่อยู่เองก็ได้
อืม
ทำเองก็ได้ทุกอย่าง
ครับ แล้วตอนเด็กในเยาว์วัยเนี่ยคุณแม่รู้สึกประทับใจอะไรเขามากที่สุดฮะกับการที่ได้เรียนได้สอนเขาอบรมพวกนี้
ประทับใจ ว่าลูกได้ไปทำงานดีแล้วก็ดีใจนะ
อืมครับ
งานรถนี่มันไม่อดไม่อยากรถเนี่ยเขามีตำรวจควร
ครับ
มันก็ไม่มีอดงานทำลาพอเลย บ้านเราจะมีอะไรไม่มีอะไร
ครับ แล้วลูกทั้งสี่คนนะคุณแม่เลี้ยงดูยังไงครับให้เติบใหญ่มาแล้วก็มีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญ
เรียนหนังสือแค่ป.6 เอง
ครับ
แล้วที่นี่เขาก็แยกย้ายกันไปตามภาษาของเขา
อืม ครับก็นี่คือเป็นคนที่สามนะครับคุณโตทำอะไรครับเนี่ย
คนโตก็ซ่อมรถ
อืม
อยู่กรุงเทพ
ครับ
เขามีบ้าน3-4 หลัง
ครับ แล้วคนที่สอง
ที่สองค่ะ
อ๋อที่นี่ครับ
พี่สาว พี่สาว
แล้วก็คุณไปชลคนที่สามแล้วคนที่
คนที่สี่อยู่ที่สกิ
อ๋ออยู่ตรง
ซ่อมรถเหมือนกัน
ครับ
ไปแวะถามไปนะ
แล้วเจอไปแบบแม่
อยู่หน้าอีกขึ้นเนี่ย
ครับ
คนนี้ก็เรียน
ส่งอะครับ
อ๋อ
ส่งจังหวัดครับ
แล้วในฐานะที่ใกล้วันแม่แห่งชาติเนี่ยคุณพัชดลมีอะไรฝากคุณแม่บ้างมีความประทับใจแล้วก็อยากจะผ่านรายการโทรทัศน์สารทุนมนุษย์เราบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องวันแม่แห่งชาติครับ
วันแม่นี่ก็เป็นวันที่รักแม่ปกติแล้วก็จะรักแม่ทุกวัน แต่เด็กก็ปัจจุบันนะ
ครับ
แม่ก็เสียไปแล้วนะครับครอบครัว ว่าถ้า ช่วงที่เหนื่อยมากก็จะคิดถึงพ่อแม่ครับ
ครับ
เพราะว่า เราทำงานอยู่ที่โน่นมันก็เหนื่อยนะครับเป็นช่วงๆนะครับ
ครับ
มันก็มีหลายๆอย่างบางทีว่า เราเกิดมาครอบครัวคนมันก็ลำบากตอนที่ตอนเด็กๆ
ลูกไปอย่างนั้นแม่ก็ดีใจนะว่าลูกได้มีกินมีใช้มีให้ลูกให้หลานกิน
ครับ
แม่อยู่ในข้างหน้าก็เอาข้าวไปกินนะลูกนะ
ครับ
ไปซีให้น้องเลยเด้อ ไปจังซี่
ครับ
พอที่นี่เขาไปซีมาให้มือนี้คนมาถาเอาเขาก็ซอยไปได้เนาะ
อื ครับ
ไม่จังมาเด้อลูกเด้อมาเผาเด้อ อันนี้ก็ซื้อแม่ซอยบ่ได้ได้ขันผ่าจังซี่เนาะเสร็จเขาต้องบ่ได้สิได้ง่ายๆเด้
ครับ คือท่านผู้ชมครับความผูกพันในฐานะความเป็นครอบครัวความผูกพันในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกันความผูกพันในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้อุปการะคุณเนี่ยนะครับบางสิ่งบางอย่างมันตัดกันไม่ได้และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับวันแม่แห่งชาติเนี่ยจริงๆแล้วเราควรทำดีเพื่อแม่ทุกๆวันนะครับไม่ใช่เฉพาะวันเดียวและยิ่งไปกว่านั้นท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าสังคมที่มีความแตกต่างระหว่างกรุงเทพกับทั้งสังคมในเมืองนะครับกับสังคมบ้านนอกจะมีความแตกต่างกันหลากหลายเลยครับอาทิเช่น การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
อืม
การนำพา มีกระจิตกระใจที่จะดูแลซึ่งกันและกันตัวนี้สำคัญมากเลยเท่าที่ผมเห็นนะครับคนในกรุงเทพหรือในตัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะบ้านติดกันเนี่ยไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จะ
ไม่เคยทักทายปราศัยกันเลยแม่
ไปถามใครก็ไม่